สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบางกำนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอเต็มครับ
มาจากขายโคไหนคะน้อง
น้องเขาเหมือนกันครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
หลังจากเป็นโรงเรียนบิ๊กกิ๊บ
โคลังซัดงามเพชรรุ่งเรืองเรือบิ๊กกิ๊บนะคะบิ๊กกิ๊บอายุกี่ปีคะ
ประมาณหกปี
หกปีได้นะเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ครับ ไม่จับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วน้อง
ต้องกลางครับ
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
จะนัดตรงมั้งครับ
ชนะที่สมหวังกี่นาทีพอจำได้ไหม
ประมาณตามที่
สามสิบนาทีได้นะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทได้คะน้อง
ไปลั่งมา
ชนไปลั่งนะคะตัวนี้นะเดินวัววันกิโลได้นี่
ประมาณอาลู
ห้าโลไปกับเหลือมเบาเหลือมพ้นบางอย่าง
ปอนแล้ว
พ้นแล้วนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหม
ปอนเบียบ
กินดีไหมเลยยะเอ้ยออนถังเพป้อนถังเพนะคะเธอที่ทำออนทำหนุ่ยนะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เต็มร้อยกันเลยวัวซัดสบู่กี่เปอร์เซ็นต์ในไส้ตาคิดว่า
ประมาณเป็นสิบแบบ
ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบทะเลวันชนกันนะคะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ควักเป็นแรงใจแรงเชียร์กันครับวันที่สิบเจ็ดนี้
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นได้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือรังซัดงามเพชรรุ่งเรืองเรือบิ๊กกิ๊บพบกับข้าวเทปประทานหรือฉางเพือกนะคะทำการชนเป็นคู่ที่ห้าของรายการชิงเงินรางวัลกันที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลบขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ